ฝีมือสิงกัน
สวัสดีครับ
ถอดหม้อน้ำด้วยนะน่ะเอาหม้อน้ำไปป่าด้วย หม้อน้ำด้วย ตาทำสีใหม่ไหม
อ๋อน้ำบอก ฮะ
ตัดบ่อน้ำก็
อ๋อน้ำ
นั่นแหละเดี๋ยวเอาหม้อน้ำไป แล้วทำสีใหม่ไหมจ๊ะ
ฮะ
ทำสีใหม่ไหม นี่ทำสีใหม่
โอกาสไม่อยู่อยู่ตรงกลาง
นี่นี่นี่คันนี้นะ
เนี่ย
เธอสีใหม่
เจ๊ฮะ
ไอ้สีชมพู
อ่าลองลองเราปิดฝากระโปรงก่อนดิช่างสิง อยู่ดีๆก็หางานให้ช่างสิงได้ทำอีกแล้ว เนี่ย
อันนี้ก็รถเราเองไอ้ตะบีดแต่
เนี่ย
ยังมันเคย
ไปขนมันไปขายเมื่อวาน ไปจอดแล้วไปไหลไปตำเสา โอ้แดดส่องตรงนี้เนี่ย โดนครับเนี่ย
เด็กแต่แพ้แบมันพอเลยประดับ
เอามาเคาะให้เขารูปเขาทรงก่อน
บาง จังแยกเจงตลาด
หาแต่เรื่องหาแต่ราว
ปะปีนี้เฮยมันตก
อืม
ดังเลยระวง
รถรา
ก็ตรงเองแต่มันมันเคยหนมทะเลครับมันที่มันเลย
เดี๋ยวให้ช่างสิงแกะนะครับแกะมา เคาะเคาะก่อน
นุกเยอะ เกียเวียปรับเองมันคือ ปรับก็ สมกับก็ไม่ยังต่อไม่เคยที่จะเข้ามา ปรับ เย อาเบมันพอเรปาตปีในเนาะเฮ้ยในตะดันเลย
ไมตี้
ระบบ
นะครับ
เจ็ดหกเจ็ด ขัดหมอน้ำด้วย
ครับผมเดี๋ยวผมถอน
เปลี่ยนใจหรือว่าไม่เป็น
ได้ครับ
ตัวสงสัย นี่
อันนี้ว่าจะ เอาเร่งใหญ่ตัวนี้ให้มันเสร็จครับแต่พอดีว่ามีงานตัวนี้เข้ามาอีก นี่เสียตินสงสัยจะรอคิวยาวแหละทีนี้
ช่างดูอันนี้ด้วยนะ น้ำมันไม่ไหล น้ำปัดกระจก
ครับ
คือสงสัยสายมันตันหรือว่า
นั่นแหละมอเตอร์มอเตอร์เรียน
ฮะ
มอเตอร์บ่ดัง
สายมันอัดเลย ตัน
กันชนอยู่โคกสะอาดมีขายบ่
เขาได้อยู่ครับ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเคาะก่อน
อืม
เคาะสีดำมีก็ใส่สีดำเลย
อืม
ไมตี้เอ็ก
จอดประเทศเออเรียกใจ บอลจอดจอดก็เต้าเลย
อืม
ไม่ดึงเบรกมือบ่
ไม่ได้ดึงเบรกมือนะ มัน
ไอ้ฟ้าวอะไร
เฝ้า
ลืม รั่ว
มันเฮ็ดอย่างประมาทงั้นแหละ ไอ้หน้าร้านเราเหมือนกันมาโจดหลายคันอยู่ ไหลกัน ไล่ตะคุบกันเกือบทุกวัน มันหลอกตาไงที่มันหลอกตา
ครับ
มาจอดก็ลงมา หันอีกทีนรถไปแล้ว
นึกว่ามันอยู่
เออ หลายคันแล้วแต่ว่าปลอดภัยทุกคันนะไม่มี ไปตะคุบได้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาดูช่างสิง แกะตัวนี้ออกมานะครับเดี๋ยวมาดัดเขารูปเขาทรงคืน
อันนี้วัดละเองจะบันได
บัด
จะบันได
น่านะ
อืม
โอ้ อันนี้ก็ซื้อสีหมดไป สี่พันกว่าบาท ค่าแรง สี่วันห้าวันอยู่บ่ช่างไอ้คันนี้
ครับ ค่าแรงตอนนี้ สี่พันสอง
ไอ้
จ่ายไป
ไอ้คันเนี่ย
ทั้งหมดอ่ะสี่พันสอง
อืม
ค่าแรงนี่ก็สองพันสี่
เรื่องเวียมวยด้วย
ตี
กัดใช่
ตัดขับได้อยู่ เครื่องไม่ได้เป็นไรครับตัวนี้ก็ เหลือแต่ไล่เบรกนิดเดียว ไล่เบรกก็ขับได้เลย
นักเรียนกับใบบนคำ
ตุกเดะตึก
หน่อย
เดะตึก ที่ว่าทางเปรงเลิงหรือนี่เดะตึกสโรยเพลา อันนี้ค่าแรงก็จ่ายไปหมดแล้วเหลือเมื่อวาน
นะ
เหลือเมื่อวาน
ได้สองมือแล้วมือนี้มือที่สาม
แม่นบ่
แม่นก็มือแรกผมมาเฮ็ด มาพ่นหัวนี่แล้วผมก็หยุด
อืม
อืมแล้วผมก็มาเมื่อวานแล้วก็ มามื้อนี้เป็นสามมื้อ
อะไรให้มันดีเด้อ
บ่ได้จดไว้
เอ้ย
ได้ละลืมละเสียจัง
อืม
ไอ้ตินกับบ่จดไว้จำลืมคือกัน แม่นบ่เพิ่นว่า
เอาเบิกตังค์แล้วหยุดไม่ใช่นี่
นะแม่นครับเบิกตังค์แล้วหยุด
เบิกตังค์แล้วก็หยุดเมื่อวานก็มา
บ่แม่นเบิกตังค์หยุดแล้วก็มามาพ่นหัว แม่นบ่มาพ่นหัว
หมอ
พอพ่นหัวปั๊บก็หยุด หยุดว่าลูกไข่ แล้วก็มาพ่นหางบางวันดิ ก็บ่เจ็บอะไรแล้วก็มื้อนี้มื้อที่สาม
นี่นี่นี่เดี๋ยวต้องไล่กันแล้วนี่
แม่นบ่ เพิ่นบ่จดไว้ ว้าสูงไฟขึ้นเนี่ย
เครื่องยังฟิตครับตัวนี้ ไมตี้
โอ้ย เนี่ย
ดีไม่ต่ำตรงกลางนี่ตรงกลางนี่โดนหม้อน้ำแตก
สงสัยประหารนมเด็กของ เจียว
เอ๊ะมันดอล ไม่ถึง
เพิ่นว่ามื้อนั้นเพิ่นหัวอยู่แม่นบ่เพิ่นให้ถอดไปปะ
นั่นแหละ เหล็กนี่มันไม่ถึง มันน่าจะ เนี่ยมันมีรอยรั่ว
เวียนี่มันนอน เวียตัน โอ้ยเลย
เดี๋ยวถอดไปปะก่อน
หายังใส่อยู่ ใส่หมด
วันนี้เจ้า โปรเฟียเราน่าจะเสร็จนะครับน่าจะเสร็จ น่าจะได้เอาเข้าบ้าน โปรเฟีย เดี๋ยวให้ดัดตัวนี้ก่อน
เอาหนังสือพิมพ์มาไว้ส่งเอง
อืม นี่แกะออกก่อนครับเดี๋ยวมาเคาะให้เข้ารูปเข้าทรง แต่สี จะไม่เป็นไรหรอก สีตัวนี้มันหนาอยู่ เคาะให้แต่เข้ารูป เพราะถ้าทำสีสาดไปเดี๋ยวมันจะเพี้ยน
ไม่กับเก่า
นั่นแหละ นี่ขนมันไปเมื่อวานครับ นี่ไปไหลแล้วก็ไปตำเสา
มีพันมันบ่
ฮะ
พันมันเหลือบ่
น้ำมันยัง
พันมัน
ฮะ
ลำมัน
โอ้ยตัดทิ้งเบิดแล้ว
มันยาวบ่ครับ
ซ้ำเอวแล้ว
อยู่ไสล่ะ อยู่ข้างทางนั่นบ่
เออ
พอได้เลี่ยมบ่ผมจะไปเลี่ยมไปสาม
เอาไปซ่อมบ่
ครับแม่นเอาไปสอบผมผมตาย พอได้เลี่ยมบ่
ติ้ง
โตโตที่ข้างทางแม่นบ่ครับ
กระเตี้ยเพี้ยเลย
สิได้ลงไปมึง
โอ้ถ้าคลิปอยู่ตุกอลไม่โค บาด
คือบ่เห็นลำมันเลยผม ขี่รถผ่านมาบ่ค่อยเห็นลำมัน
ต้นมันไม่ค่อยงามมัน
เดี๋ยวผมจะไปหาเล่มมึงพอได้ไปสามนะ ได้จักตันครับน่ะ
เฮ้ย ได้ไม่คิดตันหรอกถ่ายทิ้ง เคาะเคาะดัดให้มันเข้ารูปอ่ะ ประกอบขึ้น
กิน
เนาะ
ครับ ครับผม ผมอยู่หมองเฮ็ดงาน
ผู้ใดโทรมา
ไอ้พ่อใหญ่พี่แล้ว ครับผม พ่อใหญ่สุนน่ะ ก็ พ่นสีแล้วแล้วครับเหลือตัดสีดำ ครับ เหลือตัดสีดำอันนี้เราก็ให้เคาะไม่ตีไม่ตีไปไหลต่ำ <laughs> อิหยังบุนี่ ขนมันของวันนี่
นี่โทรมาครับไม่รู้
เพชรสีกระทะ
ไม่รู้เวลา
ครับ เดี๋ยว
เวลางานเขาเลยนี่ครับโทรมานี่
<laughs> ไปบอกเรามึงบอกเรา ครับ
ไอ้เปิดโพงเลย
แล้วโทรศัพท์ผมเปิดบ่ได้
เปิดไม่ได้บ่โทรอะไรไม่รู้เวลาดูเวลาด้วย เวลางานเขานะ เออ
ครับ